เอาละครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ และนี่คือ Sit to See Movie Fan Page
เดินทางฝ่าฟันจนมาถึงวันขึ้นปีใหม่กันอีกครั้งนะครับ
เอาละครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ทุกคนคือเราอัดคลิปไปแล้วรอบหนึ่งเว้ย แล้วแบบมันมีแนวกวนตีน เอาละ
ยินดีต้อนรับวัยรุ่นทุกคนสู่
เธอดูมีความสุขมากเลยที่มีคนเหมือนเธอ ทุกคน Sit to See วันนี้จะมา review สั้นๆกับหนังเรื่องเสือเพ่นหนึ่งครับ เอาละครับ สวัสดีท่านกันด้วยนะครับ นี่คือ review สั้นๆจาก Sit to See กับหนังเรื่อง จี โอ ที ที Volume สาม ครับ Guardian of the Galaxy Volume สาม ขณะนี้คุณกำลังรับฟัง เอาละครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ และนี่คือ Sit to See Movie Fan Page ครับ
อารมณ์แบบว่าอยากจะใส่เต็ม
พยายามเล่าหลายเหตุการณ์ให้เป็น real time แต่เรื่องนี้เนี่ยมันคือการ
มีประสบการณ์มากในการที่แบบได้อ่าน
เป็นเรื่องที่ไม่ถูก
ขัดใจเราเฉย
เฉยๆแต่ว่ากับคนอื่นกับดูเป็นครอบครัวต้องเข้าใจได้ว่า
ใช่ใช่
ชอบแบบนี้
นี่ ก็แต่งให้เข้าธีมหน่อยนะครับ เรามางานแต่งนะวันนี้
เริ่มเข้ามาในชีวิตเขามันเหมือนเขาเห็นอีกด้านหนึ่งของ
ไมค์โปสเตอร์เข้าไมค์ นี่มานี่มานี่มานี่เออ อ่าอันเนี้ยโปสเตอร์เข้าไมค์มาพูดตรงไมค์ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมา review กันในวันนี้ก็คือ The Magic Mike ไมค์คลั่งแค้นล่าระห่ำเลือดครับ ผีวิญญาณ พลังงานบางอย่างหลากหลายคำนิยามที่คนเป็นใช้เรียกตัวตนของคนตาย
มันเหมือนเราไปยืนอยู่ตรงนั้น
หนึ่งสองสามเอาล่ะครับพบกับ Sit to See รีวิวหนังกับช่วง
ถ้าเราดูซ้ำเราก็คงอาจจะไม่รู้สึกอะไรก็ได้
แต่อยู่ดีๆแม่งมาตัดมุกแบบ เออเป็นมุก shot feel เว้ยแบบ
Talk to me.
กราฟหนังมันนิ่งมากเลย
อ่ะนี่คือเป็นการ review แบบแปลกใหม่นะครับ
review ที่ดีเลยเรื่องนี้
ให้ผมโดนสดเนี่ยนะ
เออโดนสดไปเลยนี่คือการเปิดอัดแล้วเนี่ย
ประมาณว่าเราอะมีพล็อตเรื่องเส้นเรื่องอยู่แค่เนี้ยแต่เขาอะยืดออกมาให้มันแบบยาวจนเรารู้สึกว่า
ตบมือแล้วก็พูดนะใช่ไหม ตบมืออย่างเงี้ยตบมือ แล้วก็พูดใช่ไหมเดี๋ยวตบให้เองพูดโอเค โอเคนะมงคลนะพูดนะหนึ่งสอง
เอาล่ะครับตอนนี้อยู่กับ Sit to See รีวิวหนังหลังดูจบกับเรื่อง The Flamingo อะไร
แล้ววันนี้ทาง Night Eight Picture ร่วมกับ F ชวนเหล่า TikToker และ creator สายภาพยนตร์มาร่วมไขปริศนาแก้คำสาปเฮี้ยน
สวัสดีครับวันนี้จะมา review สั้นๆนะครับหนังเรื่อง The Queen Mary เรือผีปีศาจที่คนหาหน้าลงน่าจะท่านอยู่นั่นแหละ
โอ้ย มีการเล่นกับเอฟเฟกต์
เอาเลยครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับพวกเรา Sit to See Movie Page นะครับ
ซอ X นะครับชำระแค้นเกมตัดตายครับ
ในการนำเสนอมันค่อนข้างแบบสุดดี
ใช่ น่ารักแล้วก็แสดงเก่งมาก
แต่เดี๋ยวยกเว้นพูดใน part ที่ไม่ชอบแล้วกัน
คืนพฤหัสมุดอะไรก็ไม่รู้นะฮะ และนี่คือการเล่าเรื่องประสบการณ์ในโรงหนังอ่ะแนะนำตัวครับแขกรับเชิญของเรา
สวัสดีครับ อาร์มครับ จากรีวิวเรือๆครับ อันหยาบคายได้ขนาดไหนอะ
สุดๆ ช่องผมนี่อิสระเป็นยังไงบ้างวันนี้
โคตร
รู้สึกกูโดดอยู่คนเดียวอ่ะ
review สั้นกับหนังเรื่องสัปเหร่อครับ
เขายอมเป็นไอ้ไก่อ่อนเพราะว่าเขาจะได้ออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด
พี่คิดว่าหนังมันควรจะมีมีขึ้น มีลงมีขึ้นมีลงอาจจะมี
เอาละครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับ
ดีเตไม่ทันหนังกาแฟใช่ปะเออ
เป็นหนังที่สำหรับผมก็คิดว่าสนุกนะ
เวลาดูหนังเรื่องนี้เราจะคิดถึงแบบบาบิลอนเนี้ยนึกถึง Six Character ของหม่อมน้อยเนาะแล้วแบบ
เอาละครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับและนี่คือ Sit to See Movie Fan Page ครับในวันนี้เนี่ยคุณก็อยู่กับ review สั้นๆนะกับหนังเรื่อง Death is All Around อย่าตายอย่าตายมรณาคาเฟ่ครับเออ I say goodbye ห้องน้ำนะครับ ที่ River City นะครับว่าเป็นยังไงบ้างอ๋อนี่ตบหน้าไหม โอเคให้พี่เต้ก่อน
โอเคครับผมก็
ตบมือหน่อยตบตบหน้าไมค์ดิ
คือมันไม่ได้เน้นความโฉงฉางไว้ มันจะค่อยๆ พาเราเนี่ยไปซึมซับกับบรรยากาศแล้วก็เหตุการณ์นั้นพร้อมตัวละครแล้วถือว่าเป็นอะไรที่แบบสนุกมาก
เอาละครับ
โอ้ตรงๆนะ ผมอยากให้แปดอะแต่ว่าก็ก็คงต้องให้แปดละอืม
อะไรเนี่ยปรบมือไอ้ปรบมือปรบมือเนี่ยตบปรบมือเว้ย
ตบเนี้ย
เออปรบมือ
ก็บอกแบบเฮ้ยใครวะไอ้แว่นเนี่ยนี่ใครวะ
เออมึงก็ตบมือก่อนดิตบมือตบมือไม่ตบแบบโป๊ะเคยดูรายการผมไหมเนี่ยเออกูตบเองกูตบเอง
โอเคโอเค
อ่า
อ๋อโอเคฮะ
อ่าตบเอาละเอาใหม่เอาแบบข้างหน้าหนึ่งสองสาม
ภาพยนตร์ที่ผมทำเรื่องแรกครับ ชื่อว่า sex is okay dot net นะครับ
ก็ set up เมืองเขาสวยดี
นี่คือคลิปที่ผมจะมาขายหนังของตัวเองครับ
มันเป็นการต่อยอด
ไปถึงเบอร์เนี้ยซึ่งมันไปอีกขั้นอ่ะ
แม่งสุดยอดแล้วแม่งควรได้ออสการ์ทุกปี
พอคิดแล้วมันก็เล่ายากไป
Aquaman and the Lost เอาละครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ และนี่คือถึงแม้ว่าคุณน่ะจะเป็นคนที่ขโมย หรือว่าไม่ขโมยอะไรจากใครก็ตาม มันจะมีคนสักคนน่ะขโมยบางสิ่งไปจากคุณเสมอ